สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คราวที่แล้วเราพบกันในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาเศรษฐกิจไทย ซึ่งเอ่อเราเรียนเกี่ยวกับเอ่อเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งมันจะเป็นในเรื่องของการรวมกลุ่มกันด้วยนะคะ ใน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพบกับเรื่อง เอ่อสหกรณ์กับเศรษฐกิจในชุมชนของไทยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปดูความหมายของสหกรณ์นะคะ สหกรณ์จะหมายถึงการ รวมกลุ่มของกลุ่ม ที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันด้วยความสมัครใจ เพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจร่วมกันอย่างเป็นอิสระ โดยมีวิธีควบคุมซึ่งกันและกันตามแนวทางประชาธิปไตย ไม่มุ่งไม่มุ่งแสวงหาผลกำไรและมีการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างยุติธรรม อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประวัติความเป็นมาของสหกรณ์นะคะ ผู้ให้กำเนิดกิจการสหกรณ์คือโรเบิร์ตเอเวนนะคะเป็นชาวอังกฤษ ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งสหกรณ์โลก เขาเป็นผู้จัดการโรงงานอุตสาหกรรมที่มุ่งหวังจะช่วยเหลือกรรมกรผู้ใช้แรงงานให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อ่ะ การจัดตั้งร้านสหกรณ์ของนายแพทย์ วิลเลียมคิงนะคะ เมื่อพุทธศักราช สองสามเจ็ดศูนย์ นะคะ ที่เมืองไบรตันประเทศอังกฤษ ซึ่งร้านสหกรณ์ของนายแพทย์วิลเลียมคิงได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบของสหกรณ์ร้านค้าในสมัยปัจจุบัน นายแพทย์วิลเลียมคิงได้สานต่อความคิดของโรเบิร์ต เวน โดยมีการชักชวนให้กรรมกรร่วมทุนกันจัดตั้งร้านสหกรณ์จำหน่ายสินค้า แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะไม่ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกนั่นเองนะคะ คุณค่าและอุดมการณ์ของสหกรณ์นะคะ คุณค่าของสหกรณ์ก็คือสมาชิกของกิจการสหกรณ์จะต้องมีความเชื่อมั่นในคุณค่าขององค์กรที่เน้นการช่วยเหลือตนเอง ความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความซื่อสัตย์สุจริต ความเสมอภาค ความเป็นประชาธิปไตย ความเป็นเอกภาพ และมีความสามัคคีในหมู่คณะ ส่วนอุดมการณ์ของสหกรณ์ก็คือ เชื่อมั่นว่าวิธีการของระบบสหกรณ์จะนำไปสู่การอยู่ดีกินดีของสมาชิก มีความเป็นธรรมและสร้างสันติสุขให้เกิดแก่สังคมนะคะ หลักการของสหกรณ์ ความหมายของหลักการสหกรณ์ก็คือหมายถึง กฎเกณฑ์หรือแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดการดำเนินงานของกิจการของสหกรณ์ประสบผลสำเร็จนะคะ หลักการของสหกรณ์มันเกิดขึ้นครั้งแรกโดยผู้ใช้แรงงานในโรงงานทอผ้าที่เมืองรอชเดล ประเทศอังกฤษ โดยได้ร่วมกันจัดตั้งร้านสหกรณ์รอชเดลตามความคิดของโรเบิร์ตโอเว่นมีมีการประกาศประกาศหลักการสิบข้อเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติด้วยนะคะ หลักการของสหกรณ์ในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับยุคสมัยเป็นลำดับ ในปัจจุบันหลักการของสหกรณ์ที่ยอมรับเป็นสากล จะมีอยู่เจ็ดประการนะคะ หนึ่งก็คือการเป็นสมาชิกโดยความสมัครใจและเปิดกว้าง จะไม่กีดกันบุคคลที่มีความแตกต่างในเรื่องของเพศ เชื้อชาติ ศาสนา และฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม สอง การควบคุมโดยสมาชิกตามวิถีทางในระบอบประชาธิปไตย สมาชิกทุกคนจะมีความเสมอภาคกันในการลงมติ สมาชิกหนึ่งคนจะมีหนึ่งเสียงเท่ากันนะคะ สาม การมีส่วนร่วมของเศรษฐกิจ เอ่อ ของสมาชิก สมาชิกต้องทำหน้าที่เป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ เช่นในการลงทุนซื้อหุ้น หรือการควบคุมการใช้จ่ายเงิน มิใช่เข้ามาเพื่อจะมามุ่งแสวงหาผลประโยชน์เพียงเดียวนะคะ ทั้งนี้สหกรณ์จะจ่ายเงินปันผลตามสัดส่วนที่สมาชิกซื้อสินค้า ข้อสี่นะคะ การปกครองตนเองและความเป็นอิสระ จะเน้นการบริหารงานด้วยตัวเอง พึ่งตนเองและดำรงความเป็นอิสระไม่ตกอยู่ เอ่อ ใต้อำนาจการชี้นำของรัฐหรือองค์กรภายนอกนะคะ เป็นกลางทางการเมืองและในลัทธิศาสนา ข้อที่ห้านะคะ เอ่อ การส่งเสริมการศึกษาก็คือฝึกอบรม เอ่อ มีการฝึกอบรม เน้นให้สมาชิกมีโอกาสได้รับความรู้ ฝึกอบรมการดูงาน รับข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยเกี่ยวกับสหกรณ์ เพื่อจะให้มันเกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานร่วมกันนั่นเอง ข้อที่หกนะคะ มีการร่วมมือระหว่างสหกรณ์ด้วยกัน ก็คือการช่วยเหลือแนะนำ การให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ระหว่างสหกรณ์ด้วยกัน ทั้งในระดับท้องถิ่นระดับชาติ หรือใน เอ่อ ระหว่างประเทศนะคะ ข้อที่เจ็ด การเอื้ออาทรต่อชุมชน เน้นการให้ความช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้า และมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจนั่นเอง ทีนี้เรามาดูลักษณะสำคัญของสหกรณ์ สหกรณ์จะมีลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่งก็คือเป็นธุรกิจรูปแบบหนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก โดยจะอาศัยปัจจัยการผลิตเช่น คนเงินทรัพยากรและการจัดการเป็นต้นนะคะ ข้อที่สอง มีความสมัครใจ มีความสมัครใจในการเข้ามาเป็นสมาชิกและการเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆของสมาชิก รวมทั้งการควบคุมสมาชิกด้วยหลักประชาธิปไตยนะคะ ข้อที่สาม มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินธุรกิจที่แน่นอน ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อช่วยเหลือสมาชิกเป็นสำคัญ การแสวงผลกำไรเป็นเป้าหมายรองนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ สมาชิกทุกคนเป็นเจ้าของและมีสิทธิเท่าเทียมกัน โดยจะต้องร่วมกันทำงานในสหกรณ์ ในฐานะเป็นเจ้าของร่วมกัน ในข้อที่ห้ามีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วย มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะคะ ข้อที่หกมีกฎหมายสหกรณ์และข้อบังคับสหกรณ์ ก็เพื่อจะเป็นเอ่อเพื่อจะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจนั่นเองนะคะ ข้อที่เจ็ดมีผลประโยชน์ร่วมกันและแบ่งปันผลประโยชน์ตามสัดส่วน สมาชิกนะคะจะได้รับผลตอบแทนจากการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจร่วมกัน ด้วยจะได้รับเงินปันผลประจำปีซึ่งแบ่งปันตามสัดส่วนนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะการกำเนิดสหกรณ์ในประเทศไทย สหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทยก็คือเอ่อสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะคะ จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่หก จะตั้งอยู่ในท้องที่ของตำบลวัดจันทร์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เอ่อผู้ที่ริเริ่มให้มีกิจการสหกรณ์ในประเทศไทยก็คือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมพาณิชย์ และสถิติพยากรณ์ในขณะนั้นนั่นเองนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลส่วนราชการสามส่วนก็คือการพาณิชย์สถิติพยากรณ์และก็การสหกรณ์ ก็คือทรงทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรกต่อมาทรงได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนั่นเองนะคะ สาเหตุที่ประเทศไทยต้องนำระบบสหกรณ์มาใช้ก็คือมันเกิดจากความบีบเอ่อความบีบคั้นทางเศรษฐกิจนะคะที่ชาวนาได้รับเช่น การถูกเอาเปรียบจากนายทุนและพ่อค้าคนกลาง ฝนแล้งทำนาไม่ได้ผลความยากจนความขาดแคลนเงินทุนต้องกู้ยืมจากนายทุนโดยเสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูงนั่นเองนะคะสหกรณ์วัดจันทร์ที่ทดลองจัดตั้งขึ้นเป็นสหกรณ์หาทุนหรือสหกรณ์เพื่อกู้ยืมเงินขนาดเล็ก สมาชิกจะมีจำนวนน้อยและมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ก็คือ ทำให้ราษฎรนะคะสามารถกู้ยืมเงินไปลงทุนเพาะปลูกและช่วยเหลือให้ตั้งตัวได้ แหล่งเงินทุนของสหกรณ์วัดจันทร์ก็คือแบงก์สยามกัมมาจลหรือในปัจจุบันเรียกว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติเป็นผู้ค้ำประกันซึ่งสามารถ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวนาได้ผลนะคะ ทีนี้นะคะประเภทของกิจการสหกรณ์ในประเทศไทย จะ มีดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตรก็คือจะเป็นกลุ่มของผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมร่วม กันเป็นผู้จัดตั้งขึ้นนะคะโดยจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เอ่อวัตถุประสงค์ก็คือให้บริการสินเชื่อเพื่อการเกษตรนะคะ ในอัตราที่เอ่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ รับฝากเงินจากสมาชิก จัดหาวัสดุการเกษตร เช่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงหรือเมล็ดพันธุ์พืชมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกนั่นเองนะคะ สาม จัดหาตลาดเพื่อจำหน่ายผลผลิต โดยไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางนะคะ สี่ ส่งเสริมให้ความรู้เรื่องเกษตรแบบแผน แล้วก็การศึกเอ่อห้าให้ให้ ให้การศึกษาอบรม ศึกเอ่อทัศนศึกษาดูงานเกี่ยวกับกิจการสหกรณ์แก่สมาชิก ทีนี้ประเภทที่สองก็คือสหกรณ์ประมง จัดตั้งขึ้นโดยชาวประมงนะคะ เพื่อร่วมมือกันแก้ปัญหาในการประกอบอาชีพประมงนั่นเอง ข้อที่สามก็คือสหกรณ์นิคม เอ่อเป็นสหกรณ์ที่ ทำหน้าที่ในการจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรนะคะ ผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พร้อมทั้งจัดสร้างสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้แก่ผู้ที่อยู่ ผู้ที่เข้าอยู่อาศัยนะคะ เช่น ไฟฟ้าประปาถนนเป็นต้น สี่ เอ่อ เป็นประเภท สหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ เป็นสถาบันการเงินรูปแบบหนึ่ง เกิดจากการรวมตัวกันนะคะ จัดตั้งโดยกลุ่มคนซึ่งมีอาชีพเดียวกัน หรืออาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน เช่น หน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ โรงงาน บริษัท สถานศึกษาชุมชนต่างๆนะคะ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการออมเป็นหลักนะคะของของสมาชิกเนาะ แล้วก็จะช่วยเหลือสมาชิกให้มีแหล่งเงินเงินเมื่อถึงคราวที่จำเป็นนะคะ ข้อที่ห้าเป็นสหกรณ์ร้านค้า เป็นสหกรณ์ที่เกิดจากการรวมตัวของผู้บริโภคเพื่อจัดหาสินค้า อุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยมาจำหน่ายแก่สมาชิกแล้วก็บุคคลทั่วไป เอ่อ อันที่หกนะคะ เป็นสหกรณ์บริการ เกิดจากการรวมตัวของประชาชนที่มีอาชีพเดียวกันไม่น้อยกว่าสิบคนขึ้นไป ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพ จะจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันแก้ไขปัญหา และทำให้เกิดความมั่นคงในรายได้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดก็จะเป็นสมาชิก เอ่อ สหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะ เป็นสหกรณ์อเนกประสงค์ตั้งขึ้นโดยกลุ่มบุคคลอาชีพต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน หรือเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกันนะคะ และอยู่ในสถานที่เดียวกัน ทีนี้ เรามาดูนะคะว่าความสำคัญของสหกรณ์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชนของประเทศ กิจการสหกรณ์นะคะ มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมของชุมชนประเทศดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือช่วยแก้ปัญหาด้านการประกอบอาชีพของประชาชน ก็คือการช่วยพัฒนาให้คุณภาพชีวิตหรือยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ให้ดีขึ้นนะคะสองคือส่งเสริมการออม อ่าทำให้เรารู้จักพึ่งตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามนะคะส่งเสริมพัฒนาการประกอบอาชีพเพื่อการมีรายได้ที่มั่นคง ส่งเสริมในการดำเนินธุรกิจรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นรากฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนและระดับประเทศให้มันมีความเข้มแข็งขึ้นนะคะสี่ เป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแก่ประชาชนในระดับรากหญ้า ไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นชนบทหรือชุมชนเมืองนะคะ ข้อที่ห้าเป็นองค์กรธุรกิจที่เน้นความพอเพียง จะมีการวางแผนทางธุรกิจอย่างเหมาะสมใช้เงินทุนของสมาชิกลงทุน ดำเนินกิจการอย่างคุ้มค่า โดยไม่หวังผลกำไรที่มาก เอ่อที่มากเกินไปนั่นเองนะคะ อ่าในส่วนของสหกรณ์นะคะกับการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และประเทศนะคะเนื้อหาก็จบลงเนาะเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้ ยังยังไม่ได้สั่งงานเหมือนเดิมนะคะก็จะมีอยู่ สามเรื่องที่เราเรียนไปเนาะก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ การพัฒนาเศรษฐกิจ ในประเทศไทยเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ สหกรณ์กับการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและประเทศซึ่งสามเรื่องนี้อัดคลิปลงไว้ ในช่วงสองสัปดาห์ก่อนมาจนถึงสัปดาห์นี้เนาะทั้งหมดสามเรื่องนะคะ ซึ่งไม่ได้มีการสั่งงานในทั้งสาม สามคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะรวบยอดไปจนถึงตอนที่ เราเปิดเปิดเทอมเนาะ เราน่าจะมีการสอบเก็บคะแนนในสามเรื่องนี้นะคะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องเดิมด้วยนะคะทั้งหมดเลยสามคลิปเนาะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ